สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจครับรถครอบครัวมือสองนะครับคัดเกรด A นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่โกดังสามครับของทางสำนักงานใหญ่ครับบริษัทครับเพชรยนต์ที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับพบกับครับเม้งเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาทางด้านการขายครับของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับกำลังมองหารถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับไว้ใช้งานนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซลเม้งนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ครับ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับเบอร์โทรนี่ครับแอดไลน์ครับทักเข้ามาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับก่อนเริ่มนะครับฝากกดแชร์นะครับกด subscribe ครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามนะครับรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์นะครับรถครอบครัวมือสองนะครับ เริ่มกันที่ขั้นแรกก่อนเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับใครกำลังมองหาครับเครื่องยนต์ครับดีเซลครับสุดประหยัดครับต้องคันนี้ครับกับ Isuzu นะครับ MU-X ครับ หนึ่งจุดเก้า ICONIC ครับขับสองครับกับรถปี สองพันสิบแปด ครับคันนี้ครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ รุ่นตัวนี้นะครับมาพร้อมกับงานสีขาวมุกครับกระจกด้านหน้านะครับของตัวรุ่นของตัว Isuzu นะครับมาพร้อมเอกลักษณ์ของเขานะครับเป็นงานโครเมียมนะครับสองชั้นนะครับพร้อมโลโก้ของตัว Isuzu ให้พร้อมนะครับไฟด้านหน้านะครับจะเป็นงานของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วครับมี แอล อี ดี นะครับของตัวนะครับ Running Light ครับพร้อมกับงานไฟ Daytime แอล อี ดี ครับเรียงครับคนงานคิ้วให้พร้อมนะครับสภาพโคมครับเดิมๆนะครับ ใสๆครับจากโรงงานนะครับในส่วนตัวคันนี้ครับมาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับรุ่นของตัว Iconic นะครับจะได้งานครับ จุดแต่งนะครับที่เป็นงานสเกิร์ตตัดด้วยงานสีเทานะครับมาพร้อมกับงานเลขทะเบียนครับที่เป็นครับสี่ขอไข่ครับตรงตะหกเก้าเจ็ดหนึ่งสวยๆครับ ได้ดูอย่างสันโคมครับของตัวงานฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมๆนะครับงานสีขาวมุกเดิมๆนะครับคันนี้เงาๆนะครับเดิมๆไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับอย่ารอทำการครับขัดริ้วรอยครับงานครับแล้วก็ล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบครับบริษัทของเราเพชรยนต์นะครับทุกคันครับเป็นรถคัดเกรดนะครับเรามีทีมงานครับผู้มีประสบการณ์ครับมากกว่าครับยี่สิบปีนะครับมีการตรวจสอบครับภายในนะครับภายนอกครับและมีบริษัทของตัวซัพพลายเออร์ครับของตัว Inspection ครับเข้ามาตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับถ้าลูกค้านะครับรับรถไปเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำนะครับหรือชนหนักครับทางเราครับรับซื้อคืนครับเต็มจำนวนครับคันนี้ครับมาพร้อมเครื่องยนต์ครับสุดประหยัดของตัว ดี ดี ไอ ครับ Blue Power ครับมาพร้อมกับขุมกำลังแรงม้าครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับรุ่นของตัว Iconic ครับตัดด้วยงานสเกิร์ตครับสีเทาแล้วนะครับมาพร้อมกับงานคิ้วโป่งซุ้มล้อทั้งสี่ล้อครับรุ่นของตัว Iconic จะได้งานครับแม็กครับสี two-tone ปัดเงาครับสิบแปดนิ้วครับเดิมๆจากโรงงานด้านหน้าเป็นงานเบรกที่แล้วครับยางครับจะได้เป็นงานยางครับปี สองพันนะครับยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ในส่วนของตัวครับซีรีส์ครับของตัวยางนะครับมาพร้อมกับหน้ากว้างครับสองหกห้านะครับความหนาหกสิบเป็นรัศมีของตัวยาง อาร์ สิบแปด ครับรายละเอียดของตัวปียางครับได้เป็นยปียางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับสภาพครับแม็กเดิมๆนะครับสวยๆนะครับไม่มีปีรอยฟุตบาทครับสภาพหน้ายางครับเดิมๆนะครับความลึกของตัวดอกยางยังสามารถใช้งานครับได้อีกยาวๆนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหมุดครับยังอยู่ชัดเจนนะครับโช้คแห้งเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีรอยของการดัดแปลงนะครับของตัวงานโช้คครับหรือรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คครับมาร์คสีแต้มสียังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับในส่วนของตัวงานกระจกครับแท้เดิมนะครับจากโรงงานครับภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหกแปดอยู่แล้วนะครับคันนี้ติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้าครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้แล้วครับลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงานกันศาสตร์ให้ด้านข้างครับมาพร้อมกับงานลูกเหล็กหลังคาด้านบนให้พร้อมนะครับทั้งสองฝั่งด้ามจับงานนะครับเป็นงานโครเมียมนะครับ มีงานบันไดทั้งสองฝั่งให้พร้อมนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากโรงงานผมทำการเช็คและตรวจสอบให้แล้วครับกระจกทั้งสี่บานกระจกแท้เดิมนะครับมีระบบของตัว Security System ครับ Auto Alarm ครับบานบุคคลที่ขับและคนคนที่ข้างให้พร้อมแล้วภายในนะครับจะได้เป็นงานครับเบาะหนังครับแท้เดิมนะครับจากโรงงานตึงๆครับเบาะปรับคนขับเป็นงานไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen ระบบนำทาง navi มีให้แล้วกล้องมองหลังให้พร้อมพร้อมระบบของตัว Air Auto ให้แล้วนะครับระบบ Airbag ด้านหน้ามีให้สองจุดแล้วให้ดูนะครับโครงสร้างงานเสา A ฝั่งซ้ายนะครับเหลี่ยมสันโคนหัวน็อตนะครับเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่มีรอยการขยับนะครับหรือการถอดหรือการแกะนะครับหรือการเชื่อมต่อหรือการตัดต่อโครงสร้างนะครับเรารับประกันครับรถของเราเพชรยนต์ทุกคันนะครับเราเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับถ้าลูกค้ารับรถไปไปเช็คที่ศูนย์มาว่ารถมีประวัติของการชนโครงสร้างพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืนครับเต็มจำนวนแผงประตูนะครับเดิมๆสวยๆนะครับตัดที่ทีมงานครับสีเทานะครับวัสดุซอฟต์พัดเป็นงานหนังหุ้มให้แล้วก็จะลดลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงนะครับมีให้นะครับแผงประตูทั้งสี่บานแล้วให้ดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมลูกยางขอบประตูไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื่อยนะครับงาน scuff plate โครเมียมของตัวศูนย์ครับ MU-X มีให้พร้อมนะครับ ด้ามจับบุคคลขึ้นนะครับมีให้ทั้งสองฝั่งครับให้ดูโครงสร้างนะครับรอย spot เป็น arc นะครับผมทำการแกะให้ดูละเอียดนะครับเหมือนลูกค้ามารับชมเองครับที่บริษัทพยนต์เลยนะครับรอย spot เป็น arc เดิมๆนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างเก็บรายละเอียดของตรงงานครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ งานเสา บีนะครับให้ดูนะครับหัวน็อตนะครับรอย spot เป็น arc เดิมๆนะครับงานเสา บีหัวน็อตไม่มีรอยขยับหรือการแกะของตรงงานชุดประแจด้านบนและก็งานด้านล่างนะครับสภาพเบาะนะครับเดิมๆตึงๆนะครับตัดด้วยงานนะครับ ได้สีขาวแล้วกุญแจนะครับ keyless นะครับมีให้พร้อมนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับด้านหลังสภาพเบาะเดิมๆนะครับคันนี้นะครับเบาะสามารถทำการนะครับพับขึ้นไปได้นะครับเพื่อใช้พื้นที่ใช้สอยนะครับของตัวงานแถวสองพับขึ้นมาได้ประมาณเก้าสิบองศาครับสภาพเบาะเดิมๆพื้นที่ใช้สอยเดิมๆมีให้ทั่วถึงนะครับ งานแถวสองนะครับ หน้าจอขนาดสิบนิ้วนะครับมีให้บุคคลที่นั่งแถวสองแถวสามให้พร้อมแล้วนะครับ ในส่วนของตัวด้ามจับบุคคลแถวสองมีให้แอร์คอนโซลนะครับมีให้ทั่วคันนะครับระบบ tweeter นะครับลำโพงนะครับมีให้ทั้งสองจุดบนงาน headroom แล้วสภาพ headroom เดิมๆนะครับดอจิโจ้ด้านหน้า มีให้สองฝั่งครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวนะครับสุดประหยัดคันนี้นะครับกับ Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า Iconic ครับรุ่นพิเศษคันนี้นะครับขับสองครับรถปี สองพันสิบแปด กันราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายๆนะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับเบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์ครับทักเข้ามาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือแฟนกระทางผมก็ได้เลยนะครับให้ดูโครงสร้างนะครับทั้งหมดนะครับผมทำการแกะให้ดูเลยโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานงานเสาซีนะครับให้ดูรอยสเปซเป็นอาร์คครับกลมๆนะครับเดิมๆนะครับในส่วนของตรงงานนะครับแม็กด้านหลังนะครับเป็นงานเบรกดิสทั้งสี่ล้อแล้วนะครับคันนี้สภาพแม็กเดิมๆนะครับฝาครอบมีให้สภาพหน้ายางเดิมๆรอยแคสซีโครงสร้างนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อการเชื่อมต่อของตรงงานบอดี้นะครับ ในส่วนตรงงานด้านท้ายนะครับไฟท้ายเดิมๆนะครับคันนี้นะครับมีงานไฟทับทิมให้สองจุดแล้วนะครับ ในส่วนตรงงานท่านี้มีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับระบบของตัว อี เอส ซี นะครับกันการครับออกนอกเลนนะครับมีให้พร้อมนะครับเราสไปเลอร์พอติดตั้งงานชักเทสัญญาณด้านบนนะครับเดี๋ยวผมต้องการเปิดให้ดูงานด้านหลังนะครับ งานด้านหลังนะครับ สภาพเดิมๆกล่องเก็บของนะครับมีให้ชุดประแจนะครับแม่แรงนะครับด้านข้างมีให้ครบนะครับแล้วก็มีพอร์ตของตัว Powerlet ครับขนาด สิบสอง โวลต์ให้หนึ่งพอร์ตด้านท้ายนะครับ ในส่วนของตรงงานเบาะแถวสามนะครับของตัวรุ่นนะครับ MU-X ครับจะทำการนะครับพับระนาบลงไปนะครับ เรียบนะครับเพื่อใช้พื้นที่ใช้สอยนะครับด้านหลังในการเก็บของสัมภาระเดินทางนะครับ ในส่วนตรงงานด้านท้ายมีไฟให้พร้อมนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้ทั้งสองฝั่งครับสภาพคอนโซลข้างในครับกว้างๆเดิมๆนะครับสวยๆเลยใครกำลังมองหาเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสุดประหยัดนะครับรุ่นของตัว Iconic ขับสองนะครับคันนี้นะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายกับราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับเซลเม้งครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ ในงานฝาท้ายครับให้ดูหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับทั้งสองฝั่งหรือการถอดของตรงงานชุดประแจนะครับสภาพลูกยางขอบประตูเดิมๆกระบอกโช้คเดิมๆนะครับงานท้าย นะครับเดิมๆนะครับในส่วนของตรงงานบอดี้นะครับ ด้านข้างนะครับโลโก้อยู่ครบนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับมีให้ ต่อมานะครับให้ดูแผงประตูฝั่งขวานะครับด้านหลังนะครับ ฝั่งขวาแผงประตูนะครับสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยถลอกของตัวงานแผงประตูนะครับรอยสปอตเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆนะครับไม่มีการตัดต่อการเชื่อมต่อหรือการเข้างานโครงสร้างสภาพเบาะเดิมๆนะครับตึงๆนะครับงานเสา C นะครับ ให้ดูงาน body สีเดิมๆนะครับรอยสปอตเม็ดอาร์คนะครับกลมๆนะครับ เดิมๆนะครับสภาพแม็กฝั่งขวานะครับผมให้ดูละเอียดเลยนะครับแม็กไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับรอยแคสซีโครงสร้าง นะครับสภาพเดิมๆเลยครับยางใช้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับของตัว Ferrari นะครับทั้งสี่เส้นนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสปา refurb ภายในล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ body ด้านข้างครับงานบางๆนะครับงานสีขาวมุกครับเดี๋ยวผมทำการล้างคันนี้ครับจะออกมาดูสวยเลยครับคันนี้นะครับ สภาพแม็กด้านหน้าครับเดิมๆนะครับ ไม่มีปีรอยฟุตบาทครับยางเดิมๆนะครับโช้คด้านหน้าแห้งเดิมครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหมุดยังอยู่ชัดเจนนะครับแผงประตูนะครับมาพร้อมระบบของตัว Smart Entry ครับฝั่งคนขับนะครับกุญแจ keyless นะครับมีให้พร้อมนะครับเบาะปรับคนขับครับเป็นไฟฟ้านะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับพร้อมระบบของตัวนะครับการการพื้นที่ลาดชันนะครับกระจกพับเป็นงานไฟฟ้านะครับมี auto start stop นะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับแผงประตูด้านหน้าฝั่งขวา นะครับสภาพแผงประตูเดิมๆนะครับโครงสร้างงานเสา A ฝั่งขวาหัวน็อต ไม่มีรอยขยับนะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบนะครับ รอยสปอตเป็นอาร์คนะครับแกะให้ดูละเอียดเลยสภาพเดิมๆนะครับงานเสา B หัวน็อตไม่ขยับทั้งล่างและบนนะครับสติ๊กเกอร์ของตัวกันลมยางนะครับมีให้เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้ก่อนนะครับเครื่องยนต์นะครับ ดี ดี ไอ Power นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องของการประหยัดนะครับคันนี้นะครับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ อ่าใช้ได้นะครับอยู่ประมาณสิบ เจ็ดสิบแปดนะครับกิโลนะครับต่อลิตรเลยนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของตัวงานนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับสภาพเดิมๆนะครับที่ใส่นะครับของนะครับ บล็อกนะครับมีให้พร้อมนะครับไฟฉุกเฉินนะครับ ระบบนะครับนำทางนะครับมีให้พร้อมนะครับจบนะครับคันนี้นะครับ กล้องมองหลัง นะครับมีให้เครื่องเล่นนะครับ ซี ดี ระบบแอร์ออโต้นะครับกุญแจนะครับ keyless นะครับ ปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือนะครับระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับที่เป็นหก speed สามารถเล่นเกียร์นะครับ manual ปกติได้มีปุ่ม shift lock ไว้ใช้งานนะครับกรณีฉุกเฉินที่รถสตาร์ทไม่ติดทำการนะครับกดปุ่ม shift lock นะครับแล้วก็เลื่อนมาเข้าโหมดของตัวโหมด N นะครับเกียร์ว่างได้พอร์ตของตัว ยู เอส บี นะครับมีให้นะครับ AUX นะครับ Powerlet ครับมีให้หนึ่งพอร์ตนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับระบบ Airbag ด้านหน้าให้สองจุดนะครับ ระบบเช็ค onboard ของตัวหน้าจอมาพร้อมหน้าจอเลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ แปดหมื่น โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรถของเราไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับเฉียดรถปี สอง พันสิบแปด ครับ หก ปีใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ในส่วนของอ่าที่ปัดน้ำฝนยังเป็น manual นะครับ ไฟด้านหน้าเป็นงานไฟ manual มีไฟตัดหมอกให้พร้อม กระจกมองหลังเป็นตัดแสงออโต้พร้อมกล้องบันทึกด้านหน้าไว้ใช้งานให้แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลย แผงบังแดดด้านข้างนะครับมีให้นะครับ ที่ใส่แว่นตาไฟคอนโซลใช้งานได้ปกตินะครับ แผงบังแดดนะครับ บานบุคคลที่ขับนะครับ ไม่มีกระจกให้นะครับคันนี้นะครับคอนโซลนะครับด้านหน้าที่ใส่ของเกลิ้นชักรีโมทมีให้ครบนะครับสำหรับหน้าจอเครื่องเล่นด้านหน้า และก็เครื่องเล่นด้านหลังพอร์ต power ครับมีให้นะครับเกลิ้นชัก นะครับมีให้นะครับ กับราคาคันนี้ปรับราคาลงมาแล้วครับอยู่ที่ แปดแสนนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวนะครับสุดประหยัดไปใช้งานสักคันหนึ่งเลยผมแนะนำคันนี้เลยนะครับกับ Isuzu นะครับ MU-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ICONIC ขับสองครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเครื่องยนต์ของตัวรุ่นนี้กันครับข้างด้านหน้านะครับ ทุกที่ของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานนะครับบริษัทครับข้าราชการนะครับพนักงานค้าขายนะครับเกษตรกรทำไร่ทำนานะครับทำสวนนะครับสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตครับดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นนะครับสี่ปี สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสำหรับเต็นท์ dealer ใหญ่เท่านั้นนะครับที่จะได้โปรโมชั่นนะครับตรงนี้นะครับ ให้ดูสภาพเครื่องยนต์ขออนุญาตทำการให้ดูนะครับเครื่องยนต์ครับคันนี้ก่อนเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับผมให้ดูเลยเร็วๆเลยนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับเดิมๆนะครับเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Power หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับไม่มีล้อรอบเครื่องสั่นๆนะครับหรือรอยชำรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับฝาครอบเครื่องนะครับมีให้นะครับให้ดูนะครับงานฝากระโปรงนะครับ ริ้วรอยงานฝากระโปรงเดิมๆนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คตะเข็บงานซิลิโคนนะครับงานเดิมๆส่วนกระคำล้อนะครับมีให้สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับคันนี้นะครับรอยสปอตเป็นอาร์คกลมเดิมนะครับฝั่งขวา หัวน็อตไม่ได้ขยับนะครับงานแก้มฝั่งขวานะครับเดิมๆระบบชุดเบรกครับ เอ บี เอส ครับมีให้นะครับ ให้ดูงานนะครับ แก้มฝั่งขวาด้านหน้าคานนะครับสปอตเป็นอาร์คเดิมหัวน็อตไม่มีขยับนะครับคานด้านหน้าหม้อน้ำ ไม่มีริ้วรอยของการชนโครงสร้างครับดูได้จาก detail นะครับว่ารถของเรานะครับรถเดิมนะครับรถไม่มีการเก็บงานสีมานะครับดูจุดด้านหน้านะครับให้ดูงานคานด้านล่างนะครับหม้อน้ำเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเฉียดสีเฉียดสีไปเฉียดเดียวกันนะครับ เนมเพจมอกนะครับอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมทำอ่าแบตเตอรี่รู้สึกว่าจะเป็นปีหกหกเดือนหกเดี๋ยวผมทำการเช็คค่า ซี ที เอ เบื้องต้นให้แต่ถ้าต่ำมาตรฐานผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ หรือใครที่ชอบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวแรงขึ้นคันนี้ครับกับ Mitsubishi นะครับ Pajero นะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium ขับสี่ครับรถปี สองพันสิบแปด ครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปลายๆนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนเลยครับคันด้านหน้าครับมาพร้อมกับกระจกด้านหน้าโครเมียมแล้วนะครับไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับงานนะครับไฟ แอล อี ดี light guide นะครับให้พร้อมรุ่นของตัวครับ Pajero นะครับเขาได้ออปชั่นนะครับจัดเต็มมากขึ้นนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ครับพร้อมกับขุมแรงม้าครับอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับมาพร้อมกับราคาคันนี้ครับอยู่ที่นะครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับงานเซ็นเซอร์ครับให้ หก จุดแล้วครับไฟตัดหมอกครับมีให้นะครับชุดแต่งครับ อาร์ บี เอส ครับลูกค้าท่านเก่าติดตั้งมาให้ครบจบแล้วนะครับงานฝากระโปรงนะครับเด่นสันคมนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มนะครับ ในส่วนของตรงงานไฟด้านหน้าครับโฉบเฉี่ยวดีไซน์อยู่แล้วนะครับล้อแม็กครับลูกค้าท่านเก่าติดตั้งงานนะครับที่เป็นเลโซ่สิบแปด นิ้วมาแล้วนะครับแม็กครับสิบแปดครับอ่าแม็กหกก้านนะครับสภาพแม็กครับเดิมๆนะครับได้ยาง Bridgestone ครับปี สองพันนะครับยี่สิบเอ็ด นะครับซีดียางครับมาพร้อมกับลายของตัวนะครับหน้ากว้างนะครับนี้ สองหกห้า ความหนา หกสิบ เป็นรัศมีของตัวยาง อาร์ สิบแปด ครับมาพร้อมกับงานครับเบรกดิสทั้ง สี่ ล้อแล้วนะครับ สภาพยางเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับพร้อมด้วยของตัวยางยังสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับ โช้คด้านหน้าแห้งเดิมนะครับจากโรงงานนะครับงานบอดี้เส้นสันเหลี่ยมสันคมด้านข้างนะครับเดิมๆนะครับกระจกมองข้างเป็นงานโครเมียมปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้แล้วนะครับภาษีพรบนะครับต้องสองคันเราดูแลต่อให้ถึงปี หกแปด แล้วงานลูกแหลกหลังคา นะครับมีให้ ในส่วนตรงงานครับด้ามจับประตูเป็นงานโครเมียมนะครับมีการลอยมือโครเมียมให้แล้วนะครับแผงประตูด้านหน้าของรุ่นนี้จะได้ระบบของตัวซอยที่ครับกุญแจ keyless ให้พร้อมภายในนะครับเบาะปรับคู่หน้ารุ่นนี้เขาจะได้เป็นเบาะปรับคู่หน้าเป็นไฟฟ้ามาให้นะครับพร้อมแล้วนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ paddle shift มีให้พร้อมหน้าจอ touch screen ระบบ navigator นำทางนะครับเดิมนะครับจากโรงงานระบบแอร์เป็นออโต้นะครับแบ่งอุณหภูมิซ้ายขวาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับรู้สึกว่าอยากได้ตัวที่ออปชั่นนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ ผ่อนค่างวดเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กับ Mitsubishi นะครับ Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium คันนี้นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับเซียวเม้งครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์ได้นะครับ งานครับเสา A ฝั่งซ้ายนะครับให้ดูหัวน็อตไม่มีรอยขยับด้านบนนะครับด้านล่างนะครับงาน tweeter มีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับแผงประตูนะครับสภาพเดิมวัสดุ soft touch เป็นงานหนังหุ้มให้แล้วที่วางขวดน้ำแก้วน้ำระบบ central lock ครับด้ามจับงานประตูเป็นงานโครเมียมให้นะครับให้ดูโครงสร้างแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายรอยสปอตเป็นอาร์คกลมๆนะครับเป็นเดิมลูกยางขอบประตูนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับงาน scuff plate นะครับมีให้และคันนี้ได้งานพรมครับกระดุมมาให้เรียบร้อยแล้วครับทั้งคันแล้วนะครับให้ดูโครงสร้างหลักนะครับโครงสร้างนะครับเดิมๆรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับ กลมๆนะครับ เดิมๆนะครับงานเสา B นะครับให้ดูท็อปสปอตเป็นอาร์คเดิมๆนะครับงานเสา B นะครับไม่มีรอยการขยับหรือการถอดของตรงงานหัวน็อตนะครับ ต่อมานะครับแผงประตูนะครับ ด้านหลังนะครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับตึงๆนะครับ ที่พักแขนนะครับมีให้นะครับ ผมทำการพับให้ดูนะครับงานเบาะของตัวนะครับ แถวสองพับได้เหมือนกันนะครับเก้าสิบองศามีงานพรมให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งคันนะครับหน้าจอพร้อมหน้าจอด้านหลังรุ่นนี้นะครับเขาจะได้เครื่องเล่นแผ่น ดี วี ดี นะครับให้พร้อมนะครับ และแอร์คอนโซลนะครับเขามีให้ครบจบแล้วอยู่นะครับ ในส่วนของตัวงานนะครับ ขออนุญาตนะครับ ปอจิโจ้ด้านหน้านะครับมีให้นะครับพอร์ตของตัว ยู เอส บี นะครับแล้วก็พอร์ตของตัวไฟ สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับมีให้แต่คัน MU-X เมื่อกี้เขาจะมีด้านหลังเป็นพอร์ตของตัวครับ Powerlet ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไว้ใช้งานให้แล้วนะครับ ด้ามจับบุคคลขึ้นมีให้สองฝั่งนะครับให้ดูนะครับแผงประตูด้านหลังโครงสร้างหลักครับโครงสร้างเดิม นะครับรอยสปอตเป็นอาร์ค เดิมๆนะครับ งานบอดี้นะครับเสา C ครับรอยสปอตเป็นอาร์คนะครับกลมๆนะครับเดิมๆงาน scuff plate มีให้ งานไฟแผงประตูนะครับมีให้รอยสปอตเป็นอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับสภาพแม็ก ครับเดิมๆนะครับรอยคัสซีโครงสร้างนะครับยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของตัว Bridgestone ทั้งสี่เส้นแล้วนะครับ นะครับงานด้านท้ายนะครับดีไซน์ของตัวครับ Pajero นะครับได้งานไฟท้ายนะครับเป็นงานไฟหยดน้ำนะครับเทสเซอร์ด้านหลัง มีให้นะครับ หกจุดนะครับชุดแต่ง อาร์ บี เอส ให้แล้วนะครับเป็นระบบของตัวการขับสี่ครับขับสองก็ได้ขับสี่ก็ได้งานสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมีให้ ให้ดูงานท้ายนะครับงานพรมมีให้พร้อมแล้วนะครับ ในส่วนตรงงานเบาะนะครับก็จะพับระนาบลงไปนะครับเหมือนกับตัวรุ่นของตัวนะครับ MU-X นะครับงานด้านท้ายนะครับ ให้ดูแอร์คอนโซลด้านหลังไฟนะครับมีให้พร้อมจบนะครับชุดประแจนะครับแม่แรงนะครับด้านข้างนะครับ มีให้ นะครับในส่วนตัวงานด้านหลังนะครับที่เก็บสองสัมภาระด้านหลังนะครับมีให้พร้อมเหมือนกันนะครับงานฝาท้าย หัวน็อตไม่เราขยับนะครับ นะครับในส่วนตรงงานโช้คท้ายเดิมๆนะครับงานเส้นสายข้างๆนะครับ งานเดิมๆได้เป็นงานสีเทานะครับรุ่นนี้หายากเลยครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นกับราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับกำลังมองหาครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับเครื่องยนต์สุดประหยัดขนาด จุดเก้า หรือต้องการกำลังเครื่องยนต์ที่เป็น สองจุดสี่ แต่ได้ออปชั่นครบกว่าคันนี้นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับซิลเม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้แอดไลน์ได้เลยครับให้ดูคนน็อตมาร์คสีแต้มสีนะครับอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตัวงานรอยเม็ดสปอตเป็นอาร์คนะครับกลมๆนะครับเดิมๆไม่มีรอยการตัดต่อหรือการเชื่อมต่อของตัวงานบอดี้นะครับรอยสปอตเป็นอาร์คเดิมๆงานเสาซี ครับงานบอดี้สีเดิมๆนะครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับตึงๆนะครับ ไฟคอนโซลนะครับด้านหลังมีให้ปรับ ระบบแอร์ นะครับ เป็นงานไฟครับปรับ speed พัดลมแอร์ด้านหลังได้นะครับเป็นงานปุ่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพแผงประตูนะครับด้านหลังเดิมๆนะครับ ให้ดูงานแม็กด้านหน้าไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับ โช้คด้านหน้าแห้งเดิมนะครับโรงงานนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับระบบออปชั่นข้างในครับเบาะปรับคนขับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับโครงสร้าง นะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีรอยการขยับนะครับรอยสปาร์เป็นอาร์ค นะครับเดิมๆถ้าใครกำลังหารถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งออปชั่นเต็มนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับกับ มิตซูบิชิครับ Pajero นะครับ สองจุด สี่ T Premium นะครับ โฟร์ ได้ขับสี่ครับผลรถปี สองพันสิบแปด ครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับรายละเอียดของตัวครับเลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับเฉลี่ยรถปี สองพันสิบแปด หก ปีใช้งานเพียงแค่ สองหมื่น กิโลต่อปีเท่านั้นนะครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะครับได้อัตราการเครื่องยนต์นะครับที่แรงขึ้นนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ หุ้มด้วยงานนะครับที่เป็นงานหนังให้แล้วมีระบบของตัว Paddle Shift นะครับ ให้พร้อมนะครับกระจกพับไฟฟ้าปุ่ม Engine มีให้พร้อมนะครับการการลื่นไถล Traction Control Park Sensor นะครับแล้วก็นะครับกันนะครับพื้นที่เข้าใกล้วัตถุนะครับฝั่งขวาครับให้พร้อมแล้วนะครับ หน้าจอเดิมๆนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับคันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ มีโลของ map ให้พร้อมนะครับ มีมี map ให้พร้อม นะครับกล้องมองหลังนะครับและรุ่นนี้นะครับสามารถมองนะครับได้ครับสามร้อยหกสิบองศานะครับ แอร์แบ่งอุณหภูมิได้นะครับซ้ายขวา นะครับแอร์ออโต้ให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวระบบนะครับคันนี้มีระบบของตัวนะครับ ที่เป็นนาโนนะครับฟอกอากาศให้พร้อมแล้วก็มีระบบของตัว blind spot นะครับการการการวัตถุนะครับเข้าใกล้ด้านข้างนะครับเปิดปิดระบบแอร์ด้านหลังได้ปกติเลยนะครับต้องการขับเครื่องนะครับสองล้อสี่ล้อนะครับ พื้นที่ลาดชันนะครับสามารถทำการปรับได้เหมือนกันนะครับ ระบบของตัวล็อกความเร็วนะครับมีให้พร้อมเหมือนกันเบรกเป็นมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจนะครับ keyless นะครับ มีให้กระจกหลัง ตัดแสงออโต้นะครับ แล้วก็ระบบนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นงานออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับมีระบบของตัวช่วงล่างให้เห็นนะครับไฟหน้าเป็นงานออโต้ให้แล้วนะครับ ที่ใส่แว่นตานะครับไฟคอนโซล มีให้นะครับครบจบเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดหารถครอบครัวนะครับออปชั่นคันนี้นะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน คันนี้นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับเซเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่ครับหนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามครับเบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์ได้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ครับดีเซลนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับแรงม้านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองก็อาจจะอยู่ประมาณ สิบสี่ สิบห้า นะครับกิโลต่อลิตรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการเปิดให้ดูนะครับเครื่องยนต์ นะครับคันนี้ก่อนนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นตัวของมาเรียวครับของตัว ดี ดี ไอ ครับ ให้เรียบร้อยฝาครอบเครื่องนะครับสภาพเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีรอยซึมรั่วนะครับของตัวน้ำมันเครื่องครับงานฝากระโปรงนะครับริ้วรอยนะครับ ไม่มีการถอดนะครับหรือการแงะของตัวงานฝากระโปรงนะครับหรือการถอดของตัวงานชุดประแจนะครับตัวการความร้อนนะครับมีให้หลอดสไปเดอร์อาร์คนะครับกลมๆเดิมๆนะครับ งานฝั่งขวาสติ๊กเกอร์มอกนะครับยังอยู่ครบหัวน็อตไม่มีรอยการขยับนะครับหรือการขันของตัวงานชุดประแจนะครับระบบชุดเบรกครับ เอ บี เอส ครับมีให้นะครับ สครับเพจ อาร์ นะครับมีให้พร้อมนะครับ ให้ดูสภาพเครื่องยนต์รอบเครื่องเดินๆนิ่งๆปกตินะครับงานฝั่งซ้ายนะครับเดิมๆนะครับ แบตเตอรี่นะครับคันนี้นะครับเป็นปีเดือนแปดนะครับปีหกหกนะครับผมทำการเช็คค่า ซี ซี เอ ให้เบื้องต้นอีกนะครับคันนี้นะครับ ก่อนส่งมอบนะครับทั้งสองคันนี้นะครับผมทำการชำระล้างนะครับเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty ครับดูแลของร้านการขายครับสามสิบวันครับหรือหนึ่งเดือนครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์นะครับหรือระบบทำความเย็นนะครับถ้าลูกค้ามีปัญหาครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหารถครอบครัวนะครับสองรุ่นสองสไตล์ครับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ปลายๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า ICONIC ปี สองพันสิบแปด ครับกับราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับหรือได้ออปชั่นครับเครื่องยนต์แรงๆขึ้นครับออปชั่นจัดเต็มคันนี้ครับกับ Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที ครับ Premium โทษทีนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับ ทักหาผมได้เลยนะครับหรือแอดไลน์ก็ได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม เบอร์โทรนี้ครับทักเข้ามาสอบถามครับรายของตัวรถหรือไฟแนนซ์การทางหมูได้เลยก็จากกันนะครับฝากกดไลค์แชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดครับการติดตามนะครับและชมกันทางช่องเม้งเพชรยนต์รถครอบครัวมือสองครับ อี พี หน้านะครับเรามีครอบครัวคัดเกรดคัดคุณภาพครับเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ